คนจบเลยนะครับ ล้อหน้ามียกนิดนึงนะครับ กราบสวัสดีครับผมช่อง Pee sai Burn วันนี้ก็จะมารีวิวร้อยสิบนะครับแล้วก็จะมาออกตัวให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นรถของพี่ชายเรานะครับ คนนู้นเนาะ
นี่ครับ โอ้สุดหล่อครับไอ้หน้าปากกะโพครับ คนเนี้ยครับ เจ้าของรถครับ พร้อมกับเนี่ยครับ เอารีวิวคร่าวๆครับ
อันนี้ก็ส่วนมากมันจะเป็นแบบเดิมนะครับ
แต่งนิดหน่อยฮะ
แต่งนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวสีเขียวเนาะ มาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้มันเป็นไฟกระพริบเร็วกว่าเดิมนะเด้เนาะ แล้วก็ไฟซ้ายสีเขียว
เปิดโซ่หน่อย
เปิดยังไงเนาะ
นี่ครับกระพริบนี่แหละครับ แล้วคันนี้ก็ยังตลออยู่นะครับ ตำรวจไม่ได้แดกครับตำรวจเนี่ย
ยางเดิมๆนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อแต่งนะครับ ท่อผ่า ท่อผ่าเดิมนะครับ ท่อผ่าหมกเนาะเขาเรียกกัน
ท่อไม่มีสำนักนะครับ ส่วนยางครับ
ยางใช้เป็นแม็กนะครับ ล้อนี่ เท่าไหร่เนาะ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอสิบเจ็ดนะตัวนี้
วันนี้มาอะไรครับ
วันนี้ก็จะมาออกตัวนะครับ เราจะให้เจ้าของรถนะออกตัวให้ดูนะครับ เอากันเลย ก็มาดูเจ้าของรถขับเองเลยนะครับ วันนี้เนาะ เพราะอันนี้ก็เป็นรถเขาด้วย ไปดูกันเลย
นี่ครับจัดไปครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทมือครับทรงตลออยู่นะครับ ท่อนี้ก็สุดยอดครับ
พ่อก็โคตรลั่นเลยนะครับ
ไป จัดไป
เสียงท่อโคตรดังเลยนะครับ เดี๋ยว ดูครับดูครับ โคตรสุดครับ เออ
เป็นไงครับ การออกตัวครับ
การออกตัวก็คือแบบโคตรเทพเลยนะครับ
คนขับเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับหล่อครับ
อันนี้ขนาดลูกเดิมนะครับ ลูกใหญ่กว่านี้มันจะเป็นยังไงเนาะ มาดูเลยนะครับ ว่าจะออกตัวสุดฐานไหนเนาะ โอ้เมื่อกี้นี้ก็ เลาะเป็นรอยเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ โอ้ มาดูขากลับกันนะครับ อันนี้เป็นถนนแดงนะมันก็เลยแบบออกตัวแบบ ก็มาแถลงนะครับ มาดูตอนปั่นนะครับ โอ้โคตรสุดเลยนะครับน้องๆ
รอบได้เสียไหมรอบแถรอบที่แถมด้วยนะ
แถม มาดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง พอครับพอ เบิ้ลล้อโคตรสุดเลยนะครับ ดูครับสะบัดเลยเนาะสำหรับเมื่อกี้นี้ แต่มันก็น่าจะยังไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่นะครับ ว่าเขาก็ขี่แบบ ไม่ค่อยออกตัวนะครับ เมื่อกี้นี้เป็นไรครับ
สะดุดฮะ
เมื่อกี้นี้รถสะดุดนะครับ
ไม่ใช่รถสะดุดนะคนสะดุด
อันนี้จะมาถามนะครับ ว่ารถพี่เขาทำอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้รถพี่ทำอะไรมาบ้างนะครับ
ตอนนี้ก็มีไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวสีเขียวแล้วก็
ไฟเลี้ยวสีเขียวนะครับ
ติดสวิตช์รีเลย์แต่งคู่ครับ
ที่ที่ เห็นไหมครับ
ไฟเลี้ยวคู่ครับตรงนี้นะฮะยังยังไม่รู้จะติดตรงไหน <coughs> แล้วก็ใส่แค่ท่อผ่าครับ
ท่อพานะครับ
ท่อผ่ามีสำนักนะครับ <coughs> แล้วก็ปาดเบาะ ถ้าใครรู้ยี่ห้อเบาะตัวนี้ก็เบาะเม้นเข้ามาได้นะครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่ายี่ห้ออะไร
ดูนะครับขนาดของบอร์ดยังไม่รู้เลยนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้เนาะ อันนี้ก็จะลองออกตัวให้ดูอีกสักรอบสองรอบนะครับ
เรียบร้อยสิบตัวนี้ก็เป็นสตาร์ทมือนะครับ
ร้อยสิบสตาร์ทมือเลยนะครับตัวนี้ ก็มาดูตอนออกตัวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่ว่าพี่เขาออกเก่งออกตัวเก่งก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ
เราก็ไม่ได้ออก
เราก็ไม่ออกตัวนานแล้วนะครับ
ไม่ได้ทำคลิปเป็นอาทิตย์แล้วครับ
อันนี้เราก็ไม่ได้ทำคลิปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะทำคลิปบ่อยๆขึ้นนะครับ เอาอีกสักรอบหนึ่งครับ
โอ้ยสุดยอด
สุดยอดเลยนะครับน้องๆ
ออกรอบนี้เข้ากองไฟเลยนะครับ จบเลยครับ
คนจบเลยนะครับ ล้อหน้ามียกนิดนึงนะครับ อันนี้อันนี้ขนาดลูกเดิมนะครับเนี่ย
เป็นไงครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เป็นไงครับ
เจ้าของรถครับ
ก็ดีกว่าสามรอบที่แล้วนะครับ
เขาว่าดีกว่าสามรอบที่แล้วนะครับ
เราติดตามตัวต่อไปฮะว่าผมจะแต่งอะไรเพิ่ม <coughs> อีกไม่นานว่าจะใส่ล้อใหญ่เท่าให้เท่ากันนะครับ
ให้ล้อหน้ากับล้อหลังเท่ากันนะครับ
แต่งทรงอะไรครับ
ส่งตัวรอครับ
โอ้
ทรงตัวละออนะครับ
ติดตามผลงานรถคันนี้แล้วนะครับ
สำหรับร้อยสิบไอคันคันนี้นะครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมเนาะ คันนี้ถ้าแต่งดีๆก็น่าจะสวยเลยเนาะว่ามันเป็นร้อยสิบด้วย
ตัวนี้ก็เป็นสตาร์ทมือนะครับ
ตัวนี้เป็นสตาร์ทมือนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ช่อง Pee sai Burn ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มาก็เพลาพระลาไปก่อนนะครับ